ดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สี่ถึงสิบ พฤษภาคม สองพันสิบแปด ในเรื่องงานค่ะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำว่าให้ดูคลิปต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องงานนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากนะคะ ในเรื่องงาน ถ้าคุณทำงานนะคะกับคู่ครองกับคนรักนะคะ จะเป็นงานที่ค่อนข้างโอเคนะคะ จะส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ แต่เรามาระวังเรื่องการที่แบบกีดกัน หรือว่าที่แฟนคุณเป็นคนขี้หึงในที่ทำงานอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีหูตาสับปะรดคอยดูการทำงานของคุณนะคะ ขอให้ทำงานด้วยความมีสติและรอบคอบค่ะ ขอให้โชคดีค่ะดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สี่ถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ในเรื่องการเงินค่ะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมาต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมาก เพราะการเงินมีปัญหานะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การเงินนะคะจะมีปัญหากับแม่กับผู้ใหญ่มากกว่านะคะ คือเขามีอาการที่แบบคุณไปใช้จ่ายเงินแล้ว หรือว่าหรือว่าคุณไม่ได้ให้เงินเขาอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินและการไม่ให้เงินเขา ซึ่งทำให้เขารู้สึกงอนน้อยใจนะคะ แต่เรื่องการเงินสัปดาห์นี้จะค่อนข้างโอเคค่ะ คือการเงินจะไม่มีปัญหานะคะคุณอาจจะเคยขอพรกับพระพิฆเนศขอให้การเงินดีขึ้น ก็คือพรนั้นสมหวังแล้วนะคะ ช้าแต่มาแน่นอน แนะนำว่าให้ไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศนะคะนำเงินให้พ่อให้แม่นะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ขอโชคดีค่ะดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สี่ถึงสิบ พฤษภาคม สองพันสิบแปด ในเรื่องสุขภาพค่ะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องสุขภาพในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาทางสายตานะคะ มัวมองไม่ค่อยชัดเจนหรือคิดมากสับสนนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เรามาระวังอาการปวดข้อมือนะคะ แล้วก็มีอาการปวดหัวนะคะ เครียดนะคะ ไมเกรนขึ้น ความดันขึ้นนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ขอให้โชคดีค่ะดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สี่ถึงสิบ พฤษภาคม สองพันสิบแปด นะคะ ในเรื่องความรักค่ะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนแนะนำไว้ดูคลิปต้นจนจบนะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากเลยนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ความรักของคุณก็คือเหมือนใกล้จะหมดความสุขไปแล้ว หรือจะเป็นความรักที่เป็นความรักที่ต้องเสียสละนะคะ ถ้าคนไหนที่ยังมีคู่รักอยู่ต้องเอาใจใส่ดูแลให้มากๆนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลค่ะ ถวายเทียนเติมน้ำมันตะเกียงหรือถวายหลอดไฟให้วัดนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ ขอโชคดีค่ะ